ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranka Gamer นะครับผมในวันนี้เราก็อยู่เกม Naruto Slugfest นะครับผม ที่เราเห็นนี้ก็คือผมกำลังลงหอคอยนะครับผมชั้นที่1แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะผ่านไปถึงชั้นไหนนะครับผมในวันนี้เนาะโอเคก่อนอื่นก็ตีซึบาสะกันเลยนะครับผมก็เป็นบอสชั้นแรกของหอคอยนะครับผมก็ได้ยินมาว่ามีอยู่7ชั้นนะครับผมสำหรับบอสเนาะ ไม่ใช่สลับดันหอคอยมีอยู่7ชั้นนะครับผมโอเคก็เริ่มจากดันแรกเลยเนาะ ก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวละครธนูนะผมก็ปั้นตัวละครใหม่เนาะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะ3วันเลยปั้นตัวละครนี้ <laughs> ก็เปิดได้นารูโตะด้วยนะครับผมก็เลยโชคดีเนาะก็เลยเล่นตัวธนูเลยอะ โอเคชั้นแรกก็ผ่านไปสบายเลยนะผม ชั้นนี้ก็จะได้ของ แบบล่ามือหลักนะผมเลเวล30เนาะชั้นแรกได้ของเลเวล30นะผม เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่2กันเลยนะผมก็เป็น กาอาละแห่งทะเลทรายนะผมเฝ้าอยู่ชั้นที่2เนาะ บอสนี้ก็ยากอยู่นะผม <laughs> โอเค ในตี้ของผมก็มีอยู่สไนไม่ใช่ธนู3คนแล้วก็แท้ง1คนเนาะแล้วก็มีหมอด้วยนะผม1คน สำหรับดันหอคอยก็ตัวสำคัญก็จะมีแท้งแล้วก็หมอนะครับผมต้องหาอะไรให้ได้นะครับผม ตัวที่หายากที่สุดก็คือหมอนะผมคนเล่นหมอโคตรน้อยเลยนะครับผม แต่เป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะครับผมก็เอาไว้คอยฮิวตัวละครนี้ ตัวอื่นๆนะครับผมก็เป็นตัวหลักที่สำคัญมากเลยนะ ตอนนี้ตัวผมก็ damage น้อยอยู่นะครับผมก็ได้คนในกิลแบกไว้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องตอบคำถามให้ถูกนะครับผม เขาก็ถามว่าตัวละครผู้หญิงคนไหนไม่เป็นของนารูโตะ ก็น่าจะเป็นเทมาริเนาะเทมาริไม่ได้ใช้วิชานินอะไร เอ้ามีคนตอบหมดแล้ว โอเค น่าจะเป็นกาละเนาะไปรอให้หัวตีกด ท้าสู้นะผม นี่กาละมาแล้วนะผมก็เป็นกาละร่างสักหางนะผมก็เป็นครึ่งตัวเนาะยังไม่ได้เต็มตัวนะผม รอบแรกก็จะมีเกาะอยู่นะกาละเขาก็จะดูดซึมซับนะผมแล้วอย่าไปกด skill เยอะนะผมไม่เข้าเนื้อกาละหรอกครับผม รอให้ไอเกาะซึมซับของมันหายหมดก่อนนะผมเราค่อยใส่เต็มชุดเลยนะผม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องตีให้เกาะมันหายหรือเปล่าหรือว่ามันหายเองนะผม โอเคก็ตีเรื่อยๆเลยเนาะรอให้เกาะมันหายก่อนอะ ดูดินี่มาหายแล้วนะผมจังหวะนี้แหละกดไปให้หมดเลยนะผมมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะผม นี่ ก็ง่ายๆอยู่นะครับผมก็เล่นอย่าให้อยู่ในวงแดงของบอสอ่ะ มันง่ายอยู่แล้วชั้นนี้ อยู่ให้ไกลนะผม นี่ผมโดนอะไรไม่รู้นะผม <laughs> เนี่ยลดเลือดยังลดอีกอ่ะโดนอะไรอ่ะ งงเลยมันมีสะท้อนเหรอ นี่ก็ตีเรื่อยๆนะผม ก็ครึ่งหลอดแล้วนะผม นี่อันนี้ต้องหลบให้ได้นะผมมันเป็นทราย วงกว้างเลยนะผมนี่ ถ้าใครที่เล่นธนูก็เว้นระยะห่างกับบอสให้ไกลเลยนะผม อย่าไปอยู่ใกล้บอสมากนะผมเพราะว่าธนูมันเป็นตัวละครที่บางมากเลยนะผมโดนบอสตีชุดเดียวก็แตกแล้วผม <laughs> นี่ก็ดูผมเล่นเนาะอยู่ระยะห่างให้ไกลกว่าบอสเนาะ นี่ตอนนี้เพื่อนเราก็ติดตายอยู่นะผมเราต้องทำลายแต่บอสก็แตกแล้วนะผมเราก็ได้มือหลักเวล30อีกแล้วนะผมชั้นที่2เนาะ โอเคเราไปชั้นที่3กันเลยนะผมเป็นบอสอะไรนะผม ถ้าบอสชั้นที่3ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นบอส3ตัวเนาะเป็นสมุนของโอโรจิมารุนะผมที่พาซาสึเกะไปหาเนาะ โอเค ก็ต้องตีพวกบอทกากก่อนนะครับผม ไม่ก็ตี ธนูมันมี skill ดูดเลือดด้วยนะไอพายุอ่ะ ยิ่งมีตัวยิ่งมีบอสหลายตัวมันก็ยิ่งดูดเลือดเยอะนะผมตัวธนูอ่ะ โอเคตีเลย แต่ผมเล่นธนูก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เนาะตัวคู่หูอ่ะมันเข้าใกล้บอสไม่ค่อยได้อ่ะ เข้าใกล้บอสแล้วพลาดนิดนึงนี่โอ้โห อาจจะแย่หมดตีเลยครับผมเอาไปหนึ่งจอ เอาจอพลิกอีก เอ้าทำไมจอไม่ยังโอเคมาละ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะลืมละ <laughs> โอเคไปตีบอส3ตัวเลยนะผมชั้น3เนาะโอเค นี่โอ้โหเปิดมาก็ตีวงกว้างเลยเนาะบอสเนี่ย ก็จะมีคิโดมารุเนาะอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวผู้หญิงอ่ะก็เป็น3ตัวที่มันพาซาสึเกะไปอ่ะ มันจะมีตัวแมงมุมแล้วก็ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวไอ้อ้วนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งอ่ะก็มี3คนเนาะไม่มีไอ้2หัวไม่มีนะครับผม โอเคก็ตีไปเลยนะผม ไอ้อ้วนจะถึกสุดเลยนะผมในด่านนี้เนาะแต่ก็ตีเบาสุด <laughs> ตัวผู้หญิงก็ทำให้เราหลับนะผมต้องหลบ skill ให้ได้นะผมไม่งั้นแย่แน่นะผม ส่วนคิโดมารุก็น่าจะเป็นตัวทำ damage นะ สำหรับบอสชั้นนี้เนาะ นี่แหละ skill นี้แหละผมที่ทำให้เราหลับนะถ้าเราอยู่ในวงไอ้ที่คลื่นมีอ่ะที่มีคลื่นมันจะทำให้เราหลับเลยนะผม ติดหลับอ่ะ นี่ดูดิผมดูดเลือดได้เลยอ่ะใช้ skill พายุอ่ะ บอส3ตัวดูดเลือดสบายเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ชั้นที่4เนี่ยแหละที่หนักมือสุดแล้วนะผมสำหรับผมเนาะ ก็เล่นมาไม่เคยผ่านเลยนะผมชั้นที่4เนี่ย โคตรยากเลยเจอไอ้กระดูกอะแม่งสะท้อนดีจริง ตอนที่ผมเล่นเอสเว้ยโดนสะท้อนตลอดอะ <laughs> ก็เลยย้ายตัวมาเล่นธนูแทนอะน่าจะเล่นง่ายกว่า เอสมันเอาไว้ตีคนเป็นหมู่อะ PVP ตีคนเป็นหมู่อะโคตรโหดเลยนะเอสอะ ตีโคตรแรงอะ แต่ผมชอบเล่นแบบสายตีบอสมากกว่า โอเคก็ตีเรื่อยๆแล้วผมนี่เหลือตัวอ้วนตัวสุดท้ายแล้วผมก็เป็นตัวอึดมากเลยนะ กิโรโบนะผม โอเคตีละใกล้แตกแล้วเนี่ย ไม่นารูโตะปิดฉากไป ปึ้มฉันกังกระสุนมดจักรใหญ่นะ แตกเลย ก็ได้มือหลักเวล40นะผมชั้นที่3เนาะโอเคไปชั้นที่4แล้วผมงานนี้แหละงานหนักมากเลยนะผมคิมิมาโร่เนาะไอตัวกระดูกอะ แต่ผมเห็นคนในกิลด์เขาสอนว่าถ้าขึ้นเตือนอะเราอย่าไปตีนะผมมันจะสะท้อนโคตรแรงเลยเนาะก็ผมแตกตลอดนะผม <laughs> ตอนที่เล่นเอสอะ พอดีผมฟาดไปปั๊บมันขึ้นเตือนพอดีผมก็เลยแตกเลย ตอนนี้เราต้องระวังแล้วผมไป ดูครับผมว่าเรามาดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่าครับผมในด่านนี้เนาะ ก็โคเนตี้ก็เวล50กันเยอะแล้วเนาะ นี่เขาให้ตอบคำถามอะไรผู้ใดครอบครองคู่หูสูงสุดอ๋อ ให้เป็นหมอ เนาะทำไมคำถามเดิมอ่ะผมตอบผิดอ่ะ โอเค ลุย ไปพวกสมุนกากาก่อนนะผมแน่ ไม่ดูดเลือดแม่งเลยเลือดเต็มแล้ว <laughs> ก็กิวผมก็รับคนเข้ากิวอยู่นะครับผมเห็นหัวกิวเขาประกาศว่ารับคนพลัง120,000ขึ้นไปนะผม120,000เนาะ ก็มาขอเข้าร่วมได้นะผมก็อยู่กิวโซแฟตเนาะ ในเซิร์ฟอูจิวะเซิร์ฟ2นะผม ก็ในกิวก็พาคนลงหอคอยตลอดอยู่นะครับผมก็ลงพาลงทุกวันอะ ก็ลองมาเข้าดูนะผม อาจจะทำให้เราโหดขึ้นได้นะผมอันนี้ก็เป็นไข้ช่วยเหลือนะผม สามารถกดได้นะผมนี่อันนี้แหละคิมิมาโร่นะผม ในบอสนี้ที่ควรระวังก็คืออย่าไปอยู่ใกล้มันนะผมแล้วก็ สังเกตคำเตือนให้ดีนะผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวก็จะบอกให้ดูนะผมว่ามันขึ้นยังไงเนาะตอนนี้เราก็ตีไปก่อนนะผม พยายามอยู่ให้ไกลมากเลยนะผมอย่าไปอยู่ใกล้มันนะมันมี skill stun นะผมถ้าโดน stun ทีเดียวนี่แตกเลยนะ ก็มันมี skill ตีอีก skill หนึ่งอ่ะมัน stun เสร็จมันก็ตีเลยนะผม นี่ ก็เล่นธนูมันก็ง่ายมากเลยนะผม <laughs> ก็มี skill ตีไกลอยู่เลยนะ skill ที่ผมเล่นก็จะเป็น skill ของช่องที่เคลื่อนนะผมก็อยู่ที่ช่องที่3เนาะ ก็จะเป็น skill สายแบบตีไกลให้หมดเลยเนาะ เอาไว้ตีบอส PVP ก็ไหวอยู่นะ skill เนี้ยมันมี skill หลับอยู่2 skill เลยอะ skill 1กับ skill 3ของผมอะ มันทำให้อีกฝ่ายหลับนะผม แต่ไม่มีผลกับบอสเนาะ นี่เลยนะผมเขาก็บอกว่าหยุดนะผมเห็นปะกลางจอเลยอะ ถ้าขึ้นเครื่องหมายนี้อย่าไปตีนะผมมันจะทำให้สะท้อนนะดูผมตีนะผมเลือดผมก็ลดเนาะนี่เดี๋ยวตีให้ดูเอามันหายละเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งนะผมรอให้มันขึ้นมาอีก ถ้ามันหายไปแล้วเราก็ใส่เต็มที่ได้เลยนะผม บอสนี้ก็ที่ควรระวังก็อย่าเข้าใกล้อยู่ให้ห่างนะผมแล้วก็สังเกตการเตือนให้ดีนะผม การเตือนที่บอกว่าให้หยุดนะเราก็หยุดนะผม ก็แค่2อย่างนี้นะถ้าเล่นธนู ถ้าอาชีพอื่นผมไม่รู้ว่าต้อง เล่นยังไงเนาะ นี่ผมก็เล่นอยู่ห่างบอสตลอดนะถ้าเห็นบอสมาใกล้ผมก็หนีเนาะนี่ขึ้นว่าหยุดแล้วนะผมเราก็หยุดนะ อย่าไปตีนะผมเดี๋ยวมันจะทำให้เราแตกเลยนะผมเดี๋ยวผมจะตีธรรมดาให้ดูนะ เอาหายอีกละ เน็ตผมไม่ดีว่ะโอเคมาละ โอเคก็ตีต่อแล้วผม นี่ ก็ง่ายๆเลยนะผมก็ ตีอย่างนี้เรื่อยๆเลยผมเดี๋ยวบอสก็แตกเองอะ ขอแค่เราอย่าพลาดก็พอนะผมอย่าพลาดตอนที่มันเตือนอะ พลาดไปกด skill นี่จบเลยนะผม นี่ก็ตีแบบนี้เนาะเดี๋ยวก็ผ่านง่ายๆนะผมด่านนี้เนาะ โอเคตอนนี้คิมิอาโร่ก็ลดไป กว่าครึ่งแล้วเนาะ ก็ท่านผู้ชมดูนะผมก็แท้งก็ทำหน้าที่แท้งเนาะก็ลากตัวคิมิมาโร่ไปไกลๆเนาะ ธนูก็คอยยิงเนาะ ส่วนหมอก็คอยฮิวตัวแท้งนะผม แล้วก็มาดูแลตัวธนูอีก <laughs> หมอนี่งานหนักนะ โอเคก็ตีนะผมเดี๋ยวก็ผ่านละ ก็อย่าทำเป็นเล่นนะผมในด่านนี้นะไม่งั้น โดนด่าได้แล้วผม <laughs> อย่าแตกมั่วก็พอนะผมอย่าแตกฟรีอ่ะ โอเคตีเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แตกละ ก็จากที่ดูแล้วลองไปฝึกลงกันได้นะผมอาจจะทำให้ท่านผ่านได้เลยนะผมง่ายๆเลยเนาะคิมิมาโรเนี่ย โอเคตีตีตีเรื่อยๆนี่เป็นไง ตีคุณภาพตีสบายเลยครับผมเวล40เองอะ แค่นี้ก็ใกล้ตายแล้วนะผมนี่ขึ้นหยุดเราก็หยุดนะผม ถ้าเราตีไปก็จะโดนสะท้อนอย่างนี้นะผม <laughs> ถ้าเป็นเล่นอีก ก็ถ้าใส่ skill ก็แตกเลยนะผมก็ตีธรรมดามันไม่แตกหรอกเนาะ โอเคตีเลย ธนูผมก็ตอนนี้อัพไปสาย damage อย่างเดียว ยังไม่ได้อัพพวก SP หรือป้องกันเลยถ้าโดนบอสสวนทีเดียวนี่แตกเลยนะตัวผมอะ โอเคนะผมเราก็จบไปแล้วนะผมคิมิมาโร่นะผมได้ของ มือรองนะผมเรียก40เนาะคิมิมาโร่เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะผมเดี๋ยวผมก็ขอตัดไว้เท่านี้ก่อนเนาะก็ไว้เจอกันใหม่นะผมใน EP ที่2เนาะสำหรับการลงหอคอยนะผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับ